สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สวนเฮียป๋อง ได้ไม้ใหม่มา ไอ้นี่เลยครับ ผมว่าเป็น monstera ก็ซื้อมา 1,500 บาท แต่อย่าบอกเมียนะครับ นี่แอบมา บอกเมียต้นละ100จะซื้อมา ต้นละ 1,500 บาท นี่ราคากันเองนะ เอายอดมา ด่าง ฮาร์ปตัวแม่ ผมไปดูต้นใหญ่กันแล้วด่างฮาร์ปแต่นี่ยอดมันนะครับ ผมเอายอดมาก็ยังไม่ค่อยด่าง นี่ซื้อมาเมื่อวันศุกร์ นี่วันเสาร์ผมว่างจากโต๊ะจีนก็เลยแวบมาลงไว้ ที่ใต้ต้นสัก ต้นนี้คือต้นสักต้นแรกของผมเลย ที่ผมปลูก ที่ขึ้นนะครับต้นนี้ เนี่ยติดกับ บ่อน้ำ แล้วก็ขึ้นต้นแรกเลย ข้างบนผมก็ปลูก กล้วยไม้ ผมก็ลงไว้ ซื้อมาลงไปสุพรรณมา แล้วข้างๆมอนสเตอร่าผมก็มีพริกไทย มาซิลอนอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้แน่นอน ไทยนี่ต้น80 บาท เมียโกรธมาก ซื้อพริกไทยต้นละ80 บาทเมียให้ซื้อแค่ต้นเดียว นี่ผมบอกต้นละ100ได้ แต่ในสวนผมก็ลงไว้ในสวนนี่แหละเพื่อมันสวย แล้วเราค่อยขยายพันธุ์ นะครับ ครับมันด่างกันก้านเลย ท่านผู้ชม นี่ ก้านก็ด่าง ลำต้นก็ด่าง นี่ด่าง แต่ต้นแม่ฮาร์ปเลย ครึ่งเลย ขาวครึ่งเขียวครึ่งเลย นี่เหี่ยวเลย ยอดใหม่มัน แต่รากเยอะมากน้องเขา สวนเสือไทยระยอง เนี่ยด่างยันต้นเลย ก็ปลูกง่ายๆไม่ได้มีอะไรผมลืมถ่ายตอนปลูกถ่ายแล้วแต่มัน ไม่ติด ลืมกดถ่ายอ่ะก็ว่ากดแล้วแต่มันไม่ได้ถ่าย นี่ต้นนี้ 1,500 ก็ปลูกในสวน ต้นไม่ถึง100ต้นละ50 บาทก็ปลูกในสวน นี่แหละปลูกไว้ ชอบก็ซื้อมาเป็นความสุข ดีกว่าเราไปซื้ออย่างอื่นเดี๋ยวก็หมด ซื้อของมันก็ได้ครับผม คนใจมันชอบมันเนาะ เนี่ยพี่ต้อมก็คงดูก็รู้ว่าเราคงเข้าใจ ทีแรกจะไปแถวบ้านพี่ต้อมอะคลอง15ว่าจะไปซื้อไม้ วันนี้นัดแฟนไว้แต่ พอดีทางนู้นน้ำท่วม นี่ก็ฟ้าหึ่มๆแต่มีแดดนะครับ เดี๋ยวเราจะปลูกต้นอื่นแซมๆกันไป เนี่ยถ้าเกิดมีพริกไทย ต้น monsterlaด่าง ยักษ์ แล้ว นี่ด่างยักษ์นะครับด่างยักษ์ด่างยักษ์นี่ยอดมันเลย ด่างยักษ์แล้วถ้าเกิดเม็ดมันออกมาเป็นพริกไทยเนี่ย มันสุดยอดมาก ไม่ใช่มาบ้าไม้ด่างแต่จริงๆไม่ได้ชอบอะครับ น้องเขา ช่วยๆกันไป แบ่งปัน เนี่ยครับ monsterlaยักษ์ ตัวนี้ยักษ์นะครับยักษ์ ด่างต้นเติ้ลลำต้นด่างผมไปดูต้นแม่เขามาแล้ว ต้นแม่เขามาแล้วที่จริงตัดไปอีกก็ได้นะครับแต่ผมไม่ตัดนะครับ ก็จะปล่อยไว้เงี้ยเดี๋ยวให้มันเลื้อยก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที แต่ต้นสักไม่ค่อยมีอะไรขึ้นเนี่ยปลูกพริกไทยมา2 ปีแล้วก็ไม่ได้ขึ้นนะครับ เนี่ยครับแต่ยอดมันไม่ด่างบ้างไม่ค่อยด่างบ้างแต่ใบนี้ก็ด่าง ฉีกบ้างไม่ฉีกบ้าง แล้วแต่ คนมันชอบแล้วก็อุดหนุนกันด้วย ไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๋องmonsterlaยักษ์ ออกลูกเป็นพริกไทย จริงหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูถ้าเกิดรอดจากหอยทาก